ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมต่อ ซี บี เค Channel อีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้นะครับพี่มีข่าวสารมาแจ้งทางน้องๆ หรือว่าทางเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี ของพี่นะครับผมว่าตอนนี้ก็มีเกมเปิดใหม่ที่น่าสนใจนะครับพอสมควรนะครับผมไม่ใช่เกมแข่งรถนะน้องๆเป็นเกมออกแนวรบนะครับทุกคนเป็นทหารเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมแนวบู๊นะครับผมใครที่สนใจเกมแนวนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะผมเกมนี้ก็มีชื่อว่า DELTAFORCE นะครับผมเป็นเกมน้องใหม่ทางค่าย Garena นะครับทุกคนเป็นเกมเคยเป็นเกมในคอมนะครับผมแล้วก็เอามาเล่นในโทรศัพท์นะครับผมก็เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อวานเวลาเที่ยงคืนนะทุกคนตอนนี้ก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมใครที่สนใจก็ดาวน์โหลดมาเล่นเป็นเพื่อนกันได้นะครับผมเกมนี้ก็จะมีตัวละครหลากหลายให้เราเลือกนะผมแล้วแต่คุณสมบัติว่าตัวละครนั้นๆจะมีคุณสมบัติแบบไหนนะผมตัวตัวละครแต่ละตัวละครจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไปนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางของ skin ปืนอีกมากมายนะผมสวยมากเลยนะครับผมใครที่เป็นสายเติมนะผมเติมได้นะผมสำหรับใครที่ต้องการ skin ปืนสวยๆเวลาลงไปเล่นนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผนที่กันบ้างนะครับทุกคนว่ามีแผนที่ไหนบ้างนะผมมีเยอะไหมนะฮะสำหรับพี่คือเลือกไม่ถูกเลยนะครับทุกคนคือแผนที่คือเยอะมากนะครับนะครับเลือกเล่นเอาได้เลยว่าจะเล่นแผนที่ไหนนะฮะ คือแต่ละแผนที่นี่คือแบบว่าสมจริงมากเลยนะคือเหมือนสนามรบจริงๆเลยนะแบบว่าเหมือนเราเข้าไปรบเองเลยนะทุกคนพี่ไปเล่นมาพี่ยังแบบอึ้งเลยนะว่าอุ้ยเกมโทรศัพท์คือทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคือมันสวยมากเลยกราฟงกราฟิกคือสวยมากกราฟิกนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละโทรศัพท์นะว่าของใครสเปคสูงไม่สูงนะผมว่าจะภาพสวยไม่สวยก็แล้วแต่โทรศัพท์ของท่านแต่ละคนนะว่าสเปคสูงหรือเปล่านะผมของพี่ก็ไม่ได้ถึงขั้นดีมากก็เป็นกลางๆนะผมอันนี้ก็เป็นยานพาหนะในเกมนะผมที่เขาใช้ออกรบกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นยานพาหนะในการรบนะครับผมข้างบนบนฟ้าก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ข้างล่างก็จะเป็นรถถังนะผมคอยยิงสกัดเวลาที่ทหารจู่โจมนะผม โอเคนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่าเกมเนี่ยมันมันขนาดไหนนะผม มันมันเหมือนที่พี่พูดหรือเปล่านะผมโอเคครับไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะทุกคน พอเข้ามาถึงหน้าตรงนี้เขาก็จะให้เราเลือกตัวละครนะผมว่าเราจะเล่นตัวละครแบบไหนนะผมเพราะว่า
都交给我了。
skill ของแต่ตัวละครเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะผมให้เราเลือกเล่นจะมี sniper หรือเป็นจะมีโหมดจู่โจมอะไรพวกนี้นะผมส่วนพี่จะเล่นเป็น คนที่ใช้ปืนกลนะผมพี่ไม่ใช้ sniper เพราะว่า sniper นี่เวลาประชิดตัวคือโดนเขาเก็บหมดเลยนะมันยิงไม่ทันนะฮะเพราะว่าส่วนมากทหารจะเยอะมากโอเคนะถึงตรงนี้คือจะเป็นหลักการคือใครที่เข้ายึดแผนที่ได้ก่อนได้เยอะกว่านะผมคนนั้นจะเป็นชนะนะผม นะครับจะมียึดแผนที่ตรง A ตรง B นะผมของพี่ก็จะอยู่ฝั่งสีเขียวนะทุกคนของเขาก็จะอยู่ฝั่งสีแดงนะผมใครที่เข้ายึดพื้นที่ตรงกลางที่เป็นสีขาวอ่ะตรงนั้นอ่ะตรง บี หนึ่ง บี สอง หรือว่า C พวกนั้นอ่ะได้ก่อนน่ะเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับทุกคนไม่ว่าเราจะเล่นเก่งขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าขาดทีมก็ไม่ได้นะผมเพราะว่าเราต้องอาศัยทีมนะผมแล้วก็ในการเข้ายึดพื้นที่ด้วยเราจะยิงได้เยอะขนาดไหนก็ไม่มีผลนะเพราะว่าใช้หลักการยึดพื้นที่ด้วยนะทุกคน โอเคนะฮะตอนนี้พี่ก็เข้ามาในเกมแล้วนะทุกคนภาพคือสวยใช้ได้เลยนะอันนี้พี่ไม่ได้ปรับสูงมากเพราะว่าพี่ต้องอัดคลิปไปด้วยแล้วก็เล่นด้วยเพราะว่าโทรศัพท์มันจะร้อนนะทุกคนก็ปรับประมาณนี้ให้ทุกคนดูนะฮะเพราะว่าเพื่อความเสถียรในการทำคลิปนะครับ โอเคนะฮะเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับกราฟิกนะฮะ สำหรับพี่เคยเล่นเกม พับ จี มาก็ พี่ก็ว่าเกมนี้มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะฮะเป็นแนวที่แบบคนละแบบกับ พับ จี นะพี่ก็ถือว่ามันอีกรูปแบบหนึ่งนะทุกคนใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็จัดเลยนะอย่ารอนะ โอเคนะพี่ก็เล่นยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะคนก็มันก็มีปรับแต่งในเรื่องของปืนนะครับผมปืนคือปรับแต่งได้แบบอิสระมากเลยนะ ตั้งแต่หัวจรดท้ายคือทุกอย่างที่เป็นอะไรของปืนเนี่ยอันนี้เราสามารถชุบชีวิตได้เพื่อนเพื่อนได้ด้วยนะครับทุกคนอ่าอันนี้คือชุบชีวิตอยู่กลางแจ้งก็โดนเขาเก็บไปนะเป็น sniper นะฮะ อันนี้ถ้าเราเกิดว่าเราขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มาช่วยก็ให้กดยอมแพ้ไปเลยนะเพราะว่าจะเป็นการเกิดใหม่นะทุกคนนะครับเพราะว่าเรามารอแบบนี้คือมันเสียเวลานะฮะ เราก็ไม่ต้องรอนะผมเราก็กดยอมแพ้ไปเลยแล้วก็ไปเกิดใหม่นะทุกคน มันก็จะมาเกิดใน กลุ่มของเพื่อนที่เราอยู่กันเยอะๆนะเนี่ยแบบนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับแบบนี้ครับแล้วก็จะเลือกสถานที่เกิดนะครับผมแล้วก็กดพร้อม แล้วเขาจะพาเรามาเกิดใหม่นะครับแบบนี้ครับเวลาเล่นก็ให้ระวังนะทุกคนเพราะว่าเราจะไปวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเกมนี้เพราะว่า คือเราเหมือนเป็นที่จับตามองอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าทุกฝีก้าวคือความอันตรายนะทุกคนศัตรูอยู่รอบด้านนะ คือเหมือนเราไปรบจริงๆครับทุกคนคือเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับผม แต่ดีว่าเกมมันเกิดใหม่ได้นะทุกคน แต่ก็พยายามอย่าไปตายนะทุกคนคือมันจะเสียคะแนนนะครับผมเราพยายามเก็บคิวให้ได้มากที่สุดครับเนี่ยครับเจอศัตรูแล้วครับตอนนี้ โอ้โหโดนเก็บไปแล้วครับทุกคนตอนนี้พี่โดนเก็บไปแล้วครับผมยังไม่ได้คิวเลยนะ ยังไม่ได้คิวเลยนะทุกคนโอเคแล้วไปกันต่อนะทุกคนตอนนี้พี่ก็เกิดใหม่แล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็ศัตรูศัตรูอยู่ตรงตรงหน้านะผมก็คือเราต้องดูให้ดีนะครับว่าอันไหนเป็นเพื่อนอันไหนเป็นศัตรูนะผมเพราะว่า คือตัวละครจะแบบใกล้เคียงกันมากเลยนะคือเราต้องดูให้ออกนะผมไม่ใช่ว่าเราไปยิงกันพวกกันเองนะผมอันนี้ก็จะมีระบบเก็บกระสุนด้วยนะแบบนี้ครับอันนี้คือเก็บกระสุนครับทุกคน นะครับให้เราเติมกระสุนนะฮะเพราะว่ากระสุนมีจำกัดนะเราจะไปยิงแบบตลอดไม่ได้นะเพราะว่าต้องมีการเก็บกระสุนด้วยไม่งั้นเราจะเสียจังหวะในการออกรบนะครับเนี่ยถ้าเจอยิงแบบนี้คือให้เราหมอบลงนะครับเพราะว่าจะเป็นการปั๊มเลือดนะทุกคนนะครับศัตรูวิ่งมาก็เราก็ยิงนะครับผม มันจะเป็นการปั๊มเลือดฮิวเลือดนะผม ในจังหวะที่เราหยุดเคลื่อนไหวนะครับผม โอเคนะ ไปกันต่อนะโอเคเก็บไปแล้วครับไม่รู้ตอนนี้ได้กี่คิวแล้วนะก็ยิงๆไปงั้นแหละเพราะว่าเราก็อาศัยว่ายึดแผนที่นะครับผมไม่ใช่หลักการว่าคิวเยอะแล้วจะได้แชมป์นะนะ ตอนนี้พี่ก็วิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนคือเล่นเริ่มจะเข้ามือแล้วนะหลังจากที่เล่นมาพักหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าเกมก็เพิ่งจะเปิดใหม่ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะว่ามันเล่นยังไงครับผมใช้อะไรได้บ้างนะ โอเคนะฮะตอนนี้เพื่อนของพี่ก็เข้ายึดแผนที่ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะขึ้นสีเขียวนะครับตรงไหนที่เราเข้ายึดแผนที่ได้มันจะเป็นสีเขียวนะทุกคนเราก็จะยึดไปเรื่อยๆนะจุดไหนที่เป็นสีแดงเราจะตามยึดไปเรื่อยๆนะ โอเคตอนนี้เริ่มเข้ามือแล้วนะตอนนี้เริ่มได้คิวเยอะแล้วนะทุกคนพี่ก็จะเติมพยาบาลเติมกระสุนนะ มันจะมีเติมกระสุนแล้วก็เติมเลือดด้วยได้ได้ด้วยนะทุกคน นะครับเราก็พยายามอย่าไปยืนกลางแจ้งนะให้เราอยู่ตามที่ที่มันเป็นกำบังด้วยนะนะครับแล้วก็คิวจากไกลนะอันนี้พี่ใช้เป็น scope คูณสามนะคือมันจะใช้ระยะในการเล็งยิงได้นะเพราะว่าถ้าเราใช้เป็น red dot เนี่ยคือมันระยะการมองเห็นคือมันไม่ค่อยดีนะ อยากให้แนะนำเป็นคูณสามนะทุกคนแบบนี้ครับเราเวลาเรายิงเราจะเห็นศัตรูที่วิ่งอยู่ได้นะถ้าเป็น red dot เนี่ยมันจะเห็นไกลมากแล้วมันยิงไม่ถนัดนะคือเราจะใช้ red dot เราต้องต้องฝีมือมากๆเราต้องคมด้วยนะ โอเคตอนนี้โดนเขายึดแผนที่กลับแล้วนะทุกคนเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะนะทุกคน เราต้องไปตามยึดกลับนะผมไม่งั้นเราทีมเราจะแพ้นะฮะ นะครับเราต้องเข้ายึด โจมการโจมตีของเขาให้ได้นะ มาแล้วครับศัตรูเริ่มเยอะแล้วครับตรงนี้
加强掌控。
โอ้โหตอนนี้เราจะปล่อยให้เขายึดสถานที่ของเราไม่ได้นะ เราต้องปกครองประเทศของเรานะทุกคน เพื่อลูกหลานเรานะตอนนี้เราก็มาฮิวเลือดแล้วนะตอนนี้ พี่ก็กำลังมุ่งหน้าไปทาง ศัตรูนะครับผมว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะฮะ กำลังขึ้นบ้านไปนะว่าเขาอยู่บนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็จะยิงจากด้านบนนะจะได้เปรียบศัตรูที่อยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยเราจะมองเห็น ได้ชัดเจนกว่านะนี่ครับเก็บไปแล้วครับหนึ่งคิว นะครับตรงนี้ตรงนี้โผล่มายิงเข้าไปครับโอ้โหเกือบตายนะครับผมเกือบตายนะครับพี่เกือบตายนะครับตัวนี้ เลือดแดงเลยนะทุกคน พี่โดนระเบิดด้วยตอนนี้ตอนนี้แต่ไม่โดนพี่นะครับทุกคน โอ้โห ศัตรูนี่อยู่รอบด้านเลยนะเราต้องปกป้องประชาธิปไตยของเราไว้นะ เนี่ยครับยิงเข้าไปเลยนะตรงนี้ครับหนึ่งคิวนะข้างต้นไม้ครับโอ้โหมาจากไหนไม่รู้ครับน้องๆโอ้โหมาจากด้านหลังนะฮะไม่ได้ระวังตัวนะผมพอดีพี่เล่นพี่ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับพี่ก็เลยไม่ได้ยินเสียงเขาวิ่งมานะ ตอนนี้พี่ก็จัดเข้าไปอีกหนึ่งคิวนะครับผมตอนนี้อยู่กลางแจ้งนะฮะ โอ้โหพี่ต้องหมอบแล้วนะสังเกตว่าเลือดพี่แดงแล้วนะเวลาพี่หมอบเนี่ยแต่พี่หยุดเคลื่อนไหวนะผมเลือดมันจะปั๊มขึ้นมานะครับมันจะฮิวเลือดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับผมศัตรูไม่เห็นพี่นะครับคิดว่าเป็นศพหรือเปล่านะผมยิงเข้าไปนะครับตรงนี้ตรงที่ขาเลยนะจัดไปอีกหนึ่งคิวนะครับทุกคน โอ้ตอนนี้พี่ก็หมอบแล้วครับหมอบมามาอย่างเนียนเลยนะไม่มีใครเห็นพี่นะครับหมอบมาอย่างเนียนเลยนะ เออแต่ถ้าบนฟ้าเนี่ยมันจะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะทุกคนต้องระวังนะเพราะว่ามันจะมีหน่วยสกัดจากบนฟ้าอยู่นะคือทุกที่ของเกมเนี่ยคืออันตรายนะฮะ คือมันเร้าใจตรงนี้ทุกคนมันเร้าใจตรงที่วิ่งไปไหนมันจะมีแต่ มันจะมีแต่สงครามนะทุกคนเนี่ยจัดติดหนึ่งคิวนะครับ คือเราจะไปวิ่ง ซีตัวไม่ได้นะเกมนี้ครับเราต้องตาดีด้วยนะเนี่ยแบบนี้ครับ ศัตรูนี่อยู่ข้างหน้าเราเพียบเลยนะ ยิงไปอีกสักคิวดิอีกสักคิวดิโอ้โหจัดไปอีกหนึ่งคิวนะฮะโอ้ศัตรูไม่เห็นเรานะศัตรูคิดว่าเป็นเพื่อนกันนะฮะจัดไปอีกหนึ่งคิวนะฮะ โอ้โหมันๆเลยนะทุกคน เริ่มเข้ามือแล้วนะตอนนี้เริ่มเข้ามือแล้วบอกแล้วจะให้พี่เล่นนะฮะ พี่เป็นนักรบนะผมจะให้พี่เล่นนะพี่เป็นทหารเก่านะครับบอกเลยนะเกมนี้มีเป็นสิบคิวแน่นอนนะผมสิบคิวยังน้อยไปนะสำหรับพี่นะทหารเก่าอย่างพี่คือเอาเรื่องอยู่แล้วนะทุกคน โอเคตอนนี้วิ่งเข้ามาสกัดไปอีกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมี skill นะฮะ skill วิ่งเร็วนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะกด skill วิ่งเร็วแบบนี้ครับมันจะวิ่งเร็วมากเลยนะ นะครับมันจะวิ่งเร็วมากคือถ้าพี่ไม่หยุดเดินนี่คือยิงไม่ทันนะ น่าจะยิงมาจากที่อื่นนะตรงนี้ ไกลมากเลยอันนี้ฝีมือไม่ธรรมดานะเพราะว่าเมื่อกี้พี่หยุดวิ่งแล้วก็พี่ก็วิ่งอยู่เมื่อกี้ มันเป็นการวิ่งเร็วนะฮะ มันได้จะได้เปรียบคนอื่นนะเพราะว่าเราอย่างเราเลือดใกล้จะหมดเงี้ยเราวิ่งเร็วแล้วก็เพื่อไปหลบตามซอกอะไรพวกนี้ก็ได้นะ โอเคตอนนี้พี่กำลังตามมายึดแผนที่พี่คืนนะตอนนี้มันขึ้นเป็นสีแดงนะเดี๋ยวพี่จะมายึดให้มันเป็นสีเขียวนะทุกคนอันนี้เราก็ช่วยเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้เพื่อนก็จะตายแล้วนะทุกคนนะครับถ้าเราเจอเพื่อนให้ให้รีบฮิวนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาตายก่อนเราจะฮิวไม่ได้นะ นะครับเราเจอเพื่อนให้รีบฮิวนะ ตรงอันตรายมากนะครับตรงนี้มันจะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่บนหัวพี่ด้วยนะครับตอนนี้ยิงมาอันตรายนะต้องหาที่หลบนะทุกคน เพื่อนพี่โดนอีกแล้วนะฮะโอ้โหต้องชุบชีวิตอีกแล้วนะรอบสองนะไอ้นี่ขยันน็อกเหลือเกินนะทุกคน ช่วยไม่ไหวไม่ไหวนะทุกคน โอ้ตอนนี้ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะตอนนี้พี่ยึดยึดกลับมาได้แล้วนะเป็นสีเขียวแล้วไม่เป็นสีแดงแล้วนะพี่ก็มาฮิวเลือดฮิวกระสุนก่อนนะครับตอนนี้ ออกไปมือเปล่าไม่ได้นะเดี๋ยวโดนเก็บนะครับทุกคน ตอนนี้วิ่งหาศัตรูนะผมพอเข้ามือแล้วก็วิ่งหาศัตรูเลยนะไม่ได้กลัวแล้วนะตอนนี้ระยะไกลแค่ไหนก็ยิงนะฮะ หมอบก่อนนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวโดนสุยนะฮะ หมอบไปแล้วนะตอนนี้ ศัตรูวิ่งมาข้างหน้าสี่ห้าคนนะครับโอ้โหจัดไปอีกหนึ่งคิวฮะ แพ้นะครับนี่คือแพ้นะแสดงว่าเขายึดเขายึดแผนที่เราได้ครบทุกที่แล้วนะ อันนี้คือเรียกว่าแพ้ ไม่ว่าเราจะยิงได้เยอะขนาดไหนก็ตามคือไม่มีผลนะครับ หลักการคือการเข้ายึดแผนที่นะทุกคน ประมาณนี้นะฮะน้องๆโอเคนะฮะเป็นไงครับหลังจากที่ดูพี่เล่นไปแล้วนะผมใครที่รับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ